With you in the middle.
ไปทำเองนะไม่ว่างงานอีกเยอะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล สื่อผู้ดีตีข่าวโมราต้าตกลงสัญญาซบผีแล้ว แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดีดากันบ้างแล้วหลังมีข่าวทีมรักโอเคเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับอัลบาโรโมราต้าหัวหอกเรอัลมาดริดแล้วเหลือแค่ให้ทั้งสองทีมตกลงเรื่องค่าตัวกันให้ได้เท่านั้นเองอัลบาโรโมราต้ากองหน้าเรอัลมาดริดแชมป์ลาลิกาสเปนและยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วตามรายงานของเทเลกราฟสื่อดังเงินผู้ดีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมารายงานระบุว่าดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ยิงไปแล้ว ยี่สิบ ประตูเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโอเคเงื่อนไขส่วนตัวกับปีศาจแดงทำให้เหลือแค่ให้ทั้งสองสโมสรไปตกลงเรื่องค่าตัวกันเท่านั้นเองซึ่งคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาททั้งนี้โชเซ่มูรินโญ่กุนซือปีศาจแดงต้องการดึงกองหน้าคนใหม่มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้หลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับซลาตันอิบราโมวิชโดยก่อนหน้านี้เคยให้ความสนใจถึงอองตวนกรีซมันน์ดาวยิงแอตเลติโกมาดริดและโรเมลูลูคากูหัวหอกเอเวอร์ตันแต่สอแววต้องพลาดไปทั้งหมด ตัวแรกมาแล้วปืนคอนเฟิร์มคว้าโคลาซินัส แฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เฮบ้างแล้วหลังจากสโมสรคอนเฟิร์มคว้าเซอัดโคลาซินัสแบ็กซ้ายบอสเนียมาร่วมทีมแบบฟรีๆเรียบร้อยโดยจะมาอยู่กับทีมตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมหลังหมดสัญญากับชาลเก้อาร์เซนอลทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันคว้าตัวเซอัดโคลาซินัสแบ็กายชาลเก้ศูนย์สี่มาเข้าถิ่นแอมิเรตสเตเดียมแบบไม่มีค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันอังคารที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมากองหลังทีมชาติบอสเนียวัย ยี่สิบสาม ปีตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของเดอะกันเนอร์ขณะที่เชลซีกับเอเวอร์ตันรวมถึงเอซีมิลานก็มีข่าวให้ความสนใจเช่นกันแต่สุดท้ายนักเตะเลือกมาอยู่กับอาร์เซนอลในที่สุดโคลาซินักจะย้ายมาเป็นนักเตะปืนใหญ่อย่างเป็นทางการในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้หลังหมดสัญญากับชาลเก้ศูนย์สี่และถือเป็นผู้เล่นคนแรกที่อาร์เซนเวนเกอร์ดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ คอนเฟิร์มหงแดงยันซิลโซรันเก้จากเชลซี หงแดงลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มตกลงกระชากตัวโดมินิกโซรันเก้หัวหอกอนาคตไกลมาจากเชลซีเรียบร้อยแล้วโดยนักเตะจะย้ายมาแบบฟรีๆในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกประกาศยืนยันเมื่อวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าพวกเขาได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวโดมินิกโซรันเก้กองหน้าดาวรุ่งมาจากเชลซีสโมสรคู่แข่งร่วมลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้มีรายงานว่าหงแดงได้ตกลงคว้าตัวโซรันเก้ด้วยการจ่ายเงินชดเชยจำนวน สาม ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาททว่าล่าสุดลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มว่าหัวหอกเลือดผู้ดีวัย สิบเก้า ปีจะย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์แบบไร้ค่าตัวเมื่อหมดสัญญากับสิงห์บลู อย่าลืมกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล สิงห์แดงโมนาโกโอเค สามสิบห้า ล้านปอนด์ยื่นซื้อบากาโยโก้ ตีเอโมเอบากาโยโก้ห้องเครื่องเนื้อหอมจ่อย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของสิงห์บลูเชลซีหลังโมนาโกตอบรับค่าตัวที่สิงห์บลูยื่นมาให้พิจารณาแล้วโดยเหลือเพียงขั้นตอนถกหารือข้อสรุปเงื่อนไขส่วนตัวเท่านั้นเชลซีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษตกลงค่าตัวกับ อาร์ เอส โมนาโกแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสสำหรับค่าตัวของตีเอโมเอบากาโยโก้กองกลางตัวเก่งมาร่วมทัพได้แล้วที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทจากรายงานของเลกีสื่อแดนน้ำหอม อันโตนิโอคอนเต้ผู้จัดการทีมสิงโตน้ำเงินครามหวังดึงมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาเสริมประสิทธิภาพแดนกลางเพื่อไล่ล่าแชมป์ในซีซั่นหน้าและเวลานี้เตรียมเจรจาเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะหลังโมนาโกตอบรับเม็ดเงินค่าตัวแล้วขณะที่รายงานว่าแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีตื่นเต้นอย่างยิ่งที่จะได้มาร่วมงานกับกุนซือชาวอิตาลี อย่าลืมกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล เอาจริงปืนใหญ่ทาบซื้อฮาเมสโรดริเกสเรียบร้อยแล้ว ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเอาจริงกับการล่าตัวฮาเมสโรดริเกสจอมทัพเรอัลมาดริดเมื่อล่าสุดมีข่าวยื่นข้อเสนอไปทาบซื้อเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีระบุชื่อรายละเอียดที่เขาต้องการอาร์เซนอลสโมสรดังแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ยื่นข้อเสนอเงินก้อนโตไปทาบทามขอซื้อฮาเมสโรดริเกสเพลย์เมคเกอร์ชาวโคลอมเบียนของเรอัลมาดริดยอดสโมสรลูกหนังแห่งศึกลาลิกาสเปนอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วตามรายงานจากเอลชิลิงกิโตสื่อดังกระทิงดุเมื่อวันที่ สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นที่คาดการณ์กันว่าฮาเมสเตรียมที่จะอำลาถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ฤดูกาลล่าสุดได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแค่ สิบสาม นัดเท่านั้นแถมได้มีชื่อในทีมชุดเตะยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศที่ราชาชุดขาวยันใหญ่ยกพื้นไป สี่ ประตูต่อหนึ่งเข้าใจกันว่าฮาเมสกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรปซึ่งลีกของอาร์เซนอลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลด้วยแต่ล่าสุดเอลชิลิงกิโตระบุว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นเพียงหนึ่งในสองสโมสรที่ยื่นข้อเสนอไปทาบทามขอซื้อฮาเมสอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามเชื่อกันว่าทั้งสองข้อเสนอดังกล่าวมีมูลค่าต่ำกว่า แปดสิบ ล้านยูโรหรือราว สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทที่เรอัลมาดริดตั้งเอาไว้ซึ่งนอกจากสตาร์ทีมชาติโคลอมเบียวัย ยี่สิบห้า ปีแล้วอาร์เซนอลยังเล็งกิเลียน เอ็มบัปเป้หัวหอกดาวรุ่งของ อาร์ เอส โมนาโกและลากาแซตดาวยิงคนเก่งของโอลิมปิกลียงด้วย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล เวนเกอร์แย้มพร้อมส่งมาเลสเสริมลูกปืน อาร์เซนเวนเกอร์กุนซือจอมเก่าของอาร์เซนอลแย้มเตรียมล่าคว้าตัวริยาดมาเลสปีกตัวเก่งจากเลสเตอร์ซิตี้มาเสริมทัพช่วงหน้าร้อนนี้รับชื่นชอบในตัวแข้งชาวแอลจีเรียมากๆแต่ตอนนี้ไอ้ปืนใหญ่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอแต่อย่างใดอาร์เซนเวนเกอร์ผู้จัดการทีมแอคทีมอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาพูดเป็นในว่าพร้อมเดินหน้าคว้าตัวริยาดมาเลสปีกคนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้คู่แข่งร่วมลีกมาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกทีมช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เวนเกอร์ไม่สามารถจูงใจให้เจมี่วาร์ดี้และมาเรสย้ายมาค้าแข้งใน เอมิเรตสเตเดียมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ที่ผ่านมาในรายงานของแข้งทีมชาติแอลจีเรียยอมรับว่าอยากย้ายออกจากถิ่นช็อกโกแลต